สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับอูชนะชัยทางช่องอีสานสร้างตัวมื้อนี้ผมสิพาพี่พาน้อง ไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดข้าวหลามแบบบ้านๆครับ อันดับแรกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดซับกระดิ่งให้ผมแหน่เด้อครับ ผมสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไป สิได้มีแรงสร้างคลิปแบบดีๆลงให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ
เอาละครับ หลังจากที่ตัดไม้ไผ่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัดสภาพแบบนี้ สวยๆเลยครับเนี่ย ขั้นตอนต่อไปก็ไปกรอกข้าวเหนียวกันเลยครับไปตามมาเลย ครับสิ่งที่ต้องเตรียมก็คือข้าวเหนียวครับแล้วก็ น้ำกะทิครับพี่น้อง ผู้ใดมักหวานก็ใส่น้ำตาลหลายๆครับผมใส่เกลือจักหน่อยครับ
มาดูวิธีการปรุงน้ำกะทิครับพี่น้อง อันดับแรกครับใส่เกลือลงไปจักหน่อยครับผม ใส่เกลือลงไป อ่าครับผม คนให้เข้ากัน ตามด้วยน้ำตาลครับผม มักหวานก็ใส่หลาย แล้วก็เอาข้าวเหนียวลงไปคนใส่ครับผม มาให้มันเข้ากันนะครับ เอาข้าวเหนียวลงไปแช่ในน้ำกะทิเลยครับ หลังจากที่มาข้าวเหนียวกับน้ำกะทิเรียบร้อยแล้วก็มากรอกข้าวเหนียวใส่กระบอกไม้ไผ่ครับผม กรอกไปเรื่อยๆครับจนกว่าสิเต็มทุกกระบอกครับตามที่เห็นนี่ครับ หลังจากที่กรอกข้าวเหนียวเต็มกระบอกไม้ไผ่ทุกกระบอกแล้วก็มากรอกน้ำกะทิใส่ครับ กรอกให้เหลือไว้จักหน่อยครับ ไว้ถ้าใส่ฝาอุดมันครับ ถ้ากรอกเต็มเวลายัดฝาอุดมันสิหกครับผม ต่อไปก็มาเบิ่งวิธีการอุดครับ อันดับแรกก็พันใบตองครับผม ให้มันใหญ่พอดีกับปากไม้ไผ่ครับผม แล้วก็ยัดลงไปจั่งซี้เลยครับ ใบตองเก็บมาหลายแรงครับ เต็มถุงอาญะเลยครับ อุดไปเรื่อยๆครับ จนกว่าสิครบทุกอันครับผม ครับหลังจากที่อุดเรียบร้อยแล้วครับ ก็สิมาเบิ่งวิธีการเผากันเลย อันดับแรกก็ขุดขี้ดินให้เป็นร่องก่อนครับ เพื่อที่จะเอาบั้งข้าวหลามนี่ครับ ให้เป็นร่องจั่งซี้ เพื่อที่ให้บั้งข้าวหลามมาตั้งมันจั่งบ่ล้มครับผม เนี่ยขุดร่องยาวยาวจั่งซี้เลยครับ แล้วก็เอาข้าวหลามปักลงไป แล้วก็เขี่ยดินกลบจั่งซี้ครับ เนี่ย กลบไปเรื่อยๆจนกว่าสิครบทุกอันครับผม หลังจากที่ปักเรียบร้อยแล้วก็สิออกมาในรูปแบบแนวนี้ครับผม ขั้นตอนต่อไปก็หาฟืนมาครับผม หาฟืนมาเรียง เรียงกันไว้สองฝั่งครับ ได้เวลาจุดแล้วครับผม ก็เผาไปเรื่อยๆครับ จนกว่ามันสิเดือดนะครับ เห็นเดือดตามกระบองไม้ไผ่เลยครับ
เอาละครับพี่น้องหลังจากเผาข้าวหลามเรียบร้อยแล้ว มาชิมพอไปพร้อมๆกันเลยครับ มาเด้อพี่น้องเอ้ย ลองเบิ่งนี่ ว้าย คำใหญ่ๆเลยครับ อืม แซ่บอีหลีพี่น้อง อืม อืม อืมเด้อเลยกินแซ่บคัก ติดเกียรติขนาดครับ อืมข้าวหลามเฮ็ดเองครับ อืม ข้าวแข็ง อืม เอาละครับ สำหรับผู้ใดที่มักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ฝากช่องอีสานสร้างตัวนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อๆไปเลยนะครับ ขอบคุณครับ